สิ่งที่ภูมิพูดไว้ นั้นเป็นความจริง คือคุณแม่บอกชื่อเพลงตกไปหนึ่งคำคือคำว่าของเพราะฉะนั้นเพลงของภูมิก็จะเป็นเพลง
บ้า
บ้านของเราของพี่เบิร์ดซึ่งภูมิรู้จักแล้ว
ก่อนฟ้า เกลื่อนดาว บ้านเรา หลับไหล หรือยัง ยิ่งคิดเท่าไร ใจยิ่งอ้างว้างไม่รู้มีใครคิดถึงเราบ้าง หรือเปล่า อิ่มท้องก็ไม่อิ่มใจ ข้าวสุกหม้อไหน จะเหมือนบ้านเรา ถึงแม้จะเงียบ
นะครับบ้านของเรา
บ้านของเรา
ของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะครับ เป็นแนวอะคูสติกฟังสบายๆความหมายดีๆนะครับเอ๊ะ มีคุณครูฝากบอกว่าให้เขียน
การบ้านมีการบ้านมาการบ้านชิ้นแรกของคุณครู
มีการบ้าน
Class Voice
ครับ
ก็คือคุณครูฝากมาว่า เมื่อวันนี้เราได้โจทย์ได้เนื้อเพลงแล้ว ให้เขียนเนื้อเพลงลงบนกระดาษแผ่นใหญ่ ทุกคนทำไมถึงต้องเขียนบอกเหตุผลมาสิ ถูกเพื่อที่จะได้จำเนื้อได้นี่คือเหตุผลแรกที่ต้องทำคือเขียนเนื้อลงบนกระดาษแผ่นใหญ่ทุกคำพูดด้วยตัวเองเพื่อจะได้จำเนื้อเพลงได้เพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการจำเนื้อเพลงไม่ได้ อย่างที่สองคือคุณครูโรจน์ได้สั่งเอาไว้ในคราวที่แล้ววันที่เราซ้อมใหญ่จำได้ไหมว่า no vocalize ก็คืออีกแบบหนึ่ง vocalize คือหน้าที่ที่ต้องทำแต่คุณครูโรจน์แนะนำว่า เมื่อได้เพลงแล้วอย่าเพิ่งรีบร้อง ให้ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงไปเขียนเนื้อไปแล้วก็ฟังเพลงหลายๆรอบในคืนนี้โดยที่ยังไม่ร้องโดยที่ยังไม่ร้องนะจำไว้โดยที่ยังไม่ร้องเพราะว่าในแต่ละเพลงจะมีรายละเอียดต่างๆซึ่งถ้าเราร้องทับกับหูฟังที่เราร้องไปแล้วเราจะขาดรายละเอียดเหล่านั้น มันจะทำให้เราสูญเสีย บางอย่างที่เป็น เนื้อความสำคัญของเพลงหรือเทคนิคสำคัญของการร้องหรือจังหวะต่างๆของเพลงไปเพราะฉะนั้นคุณครูโรจน์บอกว่า ต้องฟังเพลงมากๆก่อนที่จะเริ่มร้อง ขอให้เริ่มร้องในวันพรุ่งนี้ก็ดีคืนนี้แค่ฟังเฉยๆแล้วก็ ยังมีคุณครูคลาส acting ฝากมาอีกจำการบ้าน6ข้อที่ต้องทำเกี่ยวกับเพลงได้ไหมข้อ1คือ ถูกข้อ2คือ ร้องเพื่ออะไรข้อ3คือ
เหตุการณ์ก่อน
คือเรื่องราว คือเราต้องสมมุติหรือสร้างเรื่องราวขึ้นมาให้เกี่ยวข้องกับเพลงแล้วให้รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เพลงนี้จะต้องถูกร้องนั้นเกิดขึ้นจากอะไรและอะไรอีก
สภาวะอารมณ์
character ของเพลงใช่ไหมและเมื่อกี้มีใครบอกอะไรนะ
สภาวะอารมณ์อะค่ะ
อารมณ์บรรยากาศของเพลงไม่เหมือน character นะ character ของเพลงแต่อารมณ์บรรยากาศของเพลงคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอบอวลอยู่ในระหว่างที่เราต้องร้องเพลงนั้น แล้วก็สิ่งสุดท้ายข้อ6คือ อีกข้อหนึ่ง จะมี6ข้อ สถานที่ในจินตนาการของเราที่จะร้องเพลงนั้นว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรคุณครูคลาส
สถาน
acting ฝากบอกว่าขอให้ทำการบ้านทั้ง6ข้อนี้ลงเป็น paper และอย่าให้เหมือนกับการที่ส่งการบ้านของครูแมว
ครับ
ในคราวที่แล้วที่มาเร่งทำเอาในวันสุดท้ายแล้วก็ไม่ครบวิธีก็ไม่ถูก พี่แมวยังใจดีนะยังบอกคราวนี้ไม่ลงโทษแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะต้องลงโทษเพราะพี่มีความรู้สึกว่าเวลาฟังคำสั่งใครแล้วเนี่ยต้องจำให้แม่นแล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพราะว่าสิ่งที่เขาสั่งให้ทำนั้นไม่ใช่ทำเล่นๆแต่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับเราทั้งสิ้น นะนี่คือการบ้านของคุณครูที่ฝากมา
แล้ว การบ้านของพี่ก็เหมือนเดิม ให้ทำ mind map เกี่ยวกับเพลงแล้วก็คราวนี้ทำ mind map เกี่ยวกับตัวเอง คราวที่แล้วเราทำ mind map เกี่ยวกับเพื่อนนะคราวนี้ทำ mind map เกี่ยวกับตัวเอง ดูว่าตัวเองมีอะไร แล้วอยากให้มีอะไร นะครับเหมือนกันกับเพลงเลยครับเพลงก็ดูว่าในแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเพลงนั้น มันมีสิ่งอะไรให้จดจำ เราก็เขียนเป็น mind map ออกมาอย่าลืมนะครับ mind map คือผังความคิด มันจะเป็นตัวบอกว่าความคิดของเราคืออะไรโดยเฉพาะการเขียนเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราคืออะไรเราเป็นยังไงแล้วเราเขียนออกมาดีเทลมันเล็กน้อยนี่อะไร มันจะบอกเลยว่า คุณเข้าใจตัวเองแค่นี้เหรอ นะครับก็เหมือนกันว่าเข้าใจเพลงเข้าใจแค่ไหนเขียนลงไป ทำเป็น mind map เพราะว่าเราต้องสแกนภาพเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในสมองอีกทีหนึ่ง จินตนาการความคิดทุกอย่างให้อยู่บนกระดาษ นะครับอย่าเขียนแบบรู้คนเดียว นะฮะ เอาแบบว่าไอ้เส้นที่แบบขีดออกมาเนี่ยตกแต่งได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันมีความคิดอยู่ในนั้น นะครับอันนี้เป็นกระดาษเปล่านะครับไปแจกกันสรุปแล้วจะมีคนละ2แผ่นสำหรับของพี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำทุกวันวันละนิดวันละหน่อยก็ได้อย่าไปทำคืนวันศุกร์ <laughs> ไม่งั้นจะโดนลงโทษ
ขอแนะนำว่าวันนี้ทำหนึ่งหัวข้อ เช่นเริ่มต้นแต่วันนี้คือไปเนี่ยก่อนที่จะนอนอาบน้ำแล้วแทนที่จะมานั่งกินและคุยกันอย่างเดียวต่างคนต่างทำ mind map ข้อแรกของตัวเอง
ครับ
เมื่อเราฟังเพลงหนึ่ง และเมื่อเราได้เพลงที่เป็นโจทย์แล้วเราคิดยังไงกับเพลงนี้เป็น
ครับ
mind map ข้อแรกและเมื่อพรุ่งนี้คุณครูมาหาคีย์ให้แล้วก็เริ่มหัดร้องเราจะมีข้อ2ข้อ3 ต่อไป
ครับ ครับ ทำทุกวันก่อนนอน วันละข้อ2ข้อ3ข้ออะไรก็ว่าไป นะครับ แบบที่ผ่านมาไม่เอาละ
มาเขียนวันสุดท้าย
<laughs> จะเขียนวันสุดท้ายไอ้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเราก็ลืมไปแล้วว่าเรียนอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้าง
ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆคิดว่าการเขียนใส่ในกระดาษ แผ่นขาวแผ่นเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบหลุดร่วงหายไปขอแนะนำว่าเรายังมีสมุดโน้ตอยู่ใช่ไหม เขียนใส่ในสมุดโน้ตของเราก่อนแล้วเมื่อครบทุกวันปั๊บก็เอาของในสมุดโน้ตอะลอกลงไปบนกระดาษแผ่นเพื่อที่จะส่งให้
ครับ
พี่แมว ในขณะเดียวกันเราก็จะมีต้นฉบับของเราอยู่ด้วยแล้วก็มีก๊อปปี้ที่ส่งให้พี่แมวอยู่ด้วยเราจะได้เตือนตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราคิดและส่งให้พี่แมวรู้นั้นมีอะไรบ้างไม่ใช่ส่งให้พี่แมวแล้วลืม เพราะฉันเขียนไปแต่ละวันปั๊บฉันไม่มีก๊อปปี้ฉันลืมงั้นขอให้แนะนำว่าเขียนไปใน สมุดโน้ตของตัวเองแล้วก็ลอกลงในกระดาษอีกทีหนึ่ง
นี่คือปากกาที่ใช้สำหรับเขียนลงกระดาษแผ่นใหญ่เนื้อเพลงนะครับมีเขียน V ติดไว้แล้วเรียบร้อย
เก็บไว้เป็นของตัวเองอย่าให้หายและอย่าเอามาเขียนอะไรเล่นกัน
เก็บไว้เป็นของตัวเอง แหมชอบโจทย์วันนี้จัง นะครับ เพราะเป็นโจทย์ที่เชื่อว่า คือเราร้องเพลงที่เราอยากร้องแล้วก็ผ่านไปแล้วในวีคแรกใช่ไหมครับ มาคราวนี้ร้องเพลงที่
คนที่เรารักที่สุดอยากให้ร้อง
แม่อยาก ใช่คุณแม่อยากให้เราร้องเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้ดี นะครับ สองโชว์ที่ผ่านมา สิ่งที่พวกเราขาดคือพลังในการแสดง พลังเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ที่เราดูคอนเสิร์ตพลังก็คือ มันไม่ใช่พลังของร่างกายมันเป็นพลังที่แบบ ข้างในอ่ะที่อยากจะทำโชว์มาให้ดีๆนะครับถามว่าพลังตรงนี้เนี่ยมันจะเอาออกมาได้ยังไงคือเราต้องฟังเยอะๆฟังอย่างที่ครูโรจน์บอกฟังจนได้ยินว่า เรื่องราวมันคืออะไร สิ่งสำคัญของเพลงนี้มันคืออะไร ในขณะเดียวกันทำ mind map ไปด้วยก็ได้จดไว้หรืออะไรเงี้ย วิเคราะห์ใช้การวิเคราะห์แล้วหาหัวใจสำคัญของเพลงนี้ออกมาให้เจอ แล้วดูว่าทำไมต้นฉบับเขาร้องเพลงนี้ออกมาได้อย่างนี้เพราะอะไร พลังของเพลงนี้มันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ใส่ตรงนั้นเข้าไป นะครับไอ้ประเภทที่แบบว่าขึ้นไปร้องเพลงทำให้มีเสียงคือมันคำว่า music กับ noise นี่มันต่างกัน แต่ทั้งสองอย่างเป็นเสียงเหมือนกัน แต่การร้องเพลงอย่างมีอารมณ์เนี่ยมันก็คือดนตรี แต่ว่าการร้องเพลงแบบไม่มีอารมณ์ไม่เข้าใจอะไรเลยมันคือเสียงที่น่ารำคาญ <laughs> นึกออกไหมครับมันคือ noise นะครับเพราะฉะนั้นใส่พลังเข้าไป energy ทุกอย่างใส่ลงไป energy ในเรื่องของ spirit ในเรื่องของ